สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมนำ พระรูปหล่อโบราณนะครับของหลวงพ่อเพรา จังหวัดภูเก็ตนะครับคือวัดกลางหรือว่าวัดพุทธมงคลนิมิตรนะครับเพื่อนๆก็เป็นพระรูป หนึ่งที่ ชาวภูเก็ต เคารพนับถือแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นพระ คนที่สร้างเหรียญยันวรรค2486ของหลวงพ่อแช่มนะครับเพื่อนๆ ก็ปัจจุบันก็มีราคาหลักล้านสวยๆก็เป็นพระหล่อโบราณก็เป็นโรงงานเดียวกันกับที่หล่อหลวงพ่อแช่ม นะครับปี2512โรงงานเดียวกันนะครับเพื่อนๆก็บางองค์ก็จะมียาขัดแดงให้เราเห็น ชัดแต่สำหรับองค์นี้ต้องบอกว่า หล่อได้สวยงามนะครับ จริงๆแล้ว พระรุ่นนี้มีเก๊นะครับเพื่อนๆต้องดูให้ดี นะครับดูนะฮะจะมีการตัดแต่ง เนี่ย มีการตะไบข้าง ด้านข้างที่เราเห็นตรงนี้จะมีการตะไบข้าง นะครับแล้วก็มีการตะไบด้านหลัง คล้ายๆกับ ปี2512ก็คือแขนทะลุ แต่ตะไบตัวนี้จะหยาบกว่า ส่วนที่ก้นเนี่ยก็จะมีการอุดกิ่งแต่คนโบราณเห็นเขาว่า อุดด้วยก้านมะละกอนะครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจ ก็นำมาให้เพื่อนๆชมกัน ดูใบหน้าให้ดีนะครับเพื่อนๆเก๊มีนะครับ บางองค์ก็จะมียาขัดแดง ตามซอกแขนให้เราเห็นแต่สำหรับองค์นี้ต้องถือว่าเป็นพระที่ รมดำเนื้อทองเหลืองรมดำได้เดิมๆสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมีพระเนื้อนวะด้วยนะครับเพื่อนๆก็ บอกว่ามี เนื้อนวะด้วยก็ราคาเนื้อนวะก็อยู่ประมาณ10,000 กว่าบาท องค์นี้ก็จะอยู่ประมาณที่ 5-6 พันบาทเพราะว่าพระฟอร์มสวยหล่อได้ชัดเจน ถ้าเพื่อนๆพบเพื่อนๆเจอไม่มั่นใจอย่าเช่า ดูผิวนะครับความธรรมชาติของพื้นผิว ส่วนตัวหนังสือด้านล่างจะเขียนว่า พระวิสุทธิ์นะครับวงศาจารย์นะครับ ก็คือชื่อยศศักดิ์ของหลวงพ่อเพราในขณะนั้น ก็เป็น เจ้าคณะจังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับเป็นคนที่สร้างเหรียญยันวักอันโด่งดัง เรามาดูพื้นผิวกัน เพื่อนๆดูพื้นผิวนะครับ ผิวต้องเป็นสภาพนี้ นะครับการหล่อโบราณ พื้นผิวจะต้องเป็นสภาพนี้แล้วแต่บางองค์นะครับแต่ว่าองค์นี้เนี่ยหล่อได้สวยงาม ดูที่ใบหน้านะครับ ใบหน้าที่จมูกก็จะมีผิวเปิด เล็กน้อยเป็นเนื้อทองเหลืองรมดำ องค์นี้ยาขัดแดงก็ จะเห็น แทบจะไม่เห็นเลยนะครับ ส่วนตามซอกนี่ก็จะมีไรฝุ่นต่างๆเพื่อนๆก็ลองดูกันนะครับ ถ้าพบถ้าเจอไม่มั่นใจก็อย่าเช่าเด็ดขาด ตัวหนังสือนี่ก็จะคล้ายๆกับ พระรูปหล่อโบราณหลังคูปี06นะครับ เพื่อนๆลองดูกัน เนี่ยหนังสือจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นหลวงพ่อแช่มปี2512ก็จะเป็นลักษณะของการเฉาะ เคิร์ฟลงไปเอียงลงไปไม่เท่ากัน คือเส้นต่างๆก็จะไม่ได้สัดส่วนไม่สมมาตร จะเอียงเหมือนกับเราใช้จอบขุดนะครับ เพราะมีการเซาะลงไป นะครับนี่ก็คือหลวงพ่อเพรา นะครับดูด้านข้างมีการตัดแต่ง เก็บนะครับ ดูตะเข็บด้านข้าง มีการตะไบ ตะเข็บด้านข้างก็เป็นหล่อหุ่น ลักษณะการเป็นหล่อหุ่นแบบประกบ เป็นหล่อโบราณ มาดูด้านหลัง ก็จะมีการเก็บตะไบ เพื่อนๆพบเพื่อนๆเจอไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาดนะครับ เก๊มีนะครับ เก๊มีต้องบอกด้วยว่าเก๊มีมาดูที่ก้น ก้นนี้คนโบราณเขาบอกว่า ไม่ได้บรรจุกิ่งแต่บรรจุก้านมะละกอแทน ก็ไม่ทราบว่าถือเคล็ดอะไรนะครับแต่ที่แน่ๆก็ได้อาจารย์นำสายเหนียวแล้วก็เกจิ ทางภาคใต้เป็นผู้ปลุกเสกนะครับก็เป็นพระที่ น่าใช้น่าเก็บ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยมีนวะนะครับสวยฟอร์มดีแบบนี้เลย นะครับส้มแป๊ดเลยนะครับ ก็ออกปี16เพื่อนๆนะครับจัดสร้างปี16หลวงพ่อแช่มแขนทะลุจัดสร้างปี12แต่ตัวหนังสือนี่จะไปเหมือนกับ06นะครับหลังคูก็คือหล่อโบราณ นั่นก็หลักแสนไปแล้ว นะครับก็นำมาให้เพื่อนๆชมกัน ถ้าพบถ้าเจอไม่มั่นใจก็อย่าเช่าเด็ดขาด ดูใบหน้าจำใบหน้าให้ดีนะครับ เก๊มีนะครับเพื่อนๆเก๊มีรุ่นนี้ ต้องบอกว่าเก๊มี ให้ดูตะเข็บข้างการตัดแต่งตะไบ นะครับผิวต้องแห้งๆมียาขัดแดงหรือยาขัดดำแต่ส่วนมากหลวงพ่อเพราที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็นยาขัดแดง นะครับแต่องค์นี้เนี่ย ก็ ไม่มีนะครับ เพราะหล่อได้สมบูรณ์ นะเพื่อนๆดูตามซอก ที่ผมตีกล้องลงไปก็ จะมีค่าเป็นไรฝุ่นเกาะนะฮะ คล้ายๆแคลไซต์ปกคลุมเป็นหมอกขึ้นมาเป็นจุดขาวๆจุดขาวๆการหล่อโบราณเนี่ยในหุ่นเนี่ย คือจากหุ่นดินแล้วก็มีขี้ผึ้งเทลงไปเนี่ยก็คือเป็นช่อ นะครับต้องมีการตัดช่อตะไบแล้วก็ เอามาลมดำทีหลังแล้วก็มีการใช้ยาขัดแดง นะครับมาขัด มีทั้งยาขัดแดงและยาขัดดำแขนทะลุนี่ที่เราเห็นส่วนมากจะเป็นยาขัดดำ แต่หลวงพ่อเพราส่วนมากที่เราเห็นจะเป็นยาขัดแดง นะครับ เพื่อนๆดู นะครับ ผิวต้องเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าพบถ้าเจอไม่มั่นใจก็อย่าเช่านะครับสำหรับองค์นี้ พระสวยเก็บนะครับ เพื่อนๆเป็นพระสวยเก็บ ก็ราคาก็จะอยู่ประมาณ 5-6,000 บาท ถ้าพระฟอร์มแบบนี้สวยหล่อเต็มๆใบหน้าแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจอย่าเล่นอย่าเช่าอย่าหาเด็ดขาด เพราะปัจจุบันผมว่าเซียน จะลำบากนะครับเพราะว่าต่อไปกล้องเนี่ยมันก็จะพัฒนาได้มากขึ้นมันก็สามารถที่จะโฟกัสสแกนผิวโลหะได้มากขึ้นเดี๋ยวนี้เซียนหลายท่านก็เปลี่ยนอาชีพเป็นไปเยอะแล้วเพราะคิดว่าอนาคตข้างหน้า เทคโนโลยีเหมือนกล้อง 1000X อะไรพวกนี้ก็จะ ถูกนำมาใส่ก็คือจะย่อส่วนลง ถูกนำมาใส่ในมือถือก็สามารถที่จะวัดอายุโลหะได้ส่วนหนึ่ง นะครับรวมถึงสแกนพวกมวลสารได้ส่วนหนึ่งก็คือเทคโนโลยีมันไปไกล เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเซียนพระต่างๆเนี่ย ก็ได้เปลี่ยนอาชีพ แปลงตัวเองเป็นนักธุรกิจ เป็นนักเล่นหุ้นนะครับเป็นนักพ่อค้าสะสมของเก่าเพราะเขามองเลยว่า อนาคตต่อไปหากินทางด้านพระเครื่องเนี่ย นะครับน่าจะลำบากนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ย มันทำให้คนทันกันไปหมดแล้วมันโกหกเรื่อง อายุต่างๆไม่ได้ นะครับไม่ใช่มานั่งชี้พิมพ์กัน อย่างเดียวเป็นเซียนกันใครก็เป็นเซียนได้ ถ้าคนนั้นมีชื่อเสียง นะครับ ก็อุปโลกได้ว่าพระ รุ่นนี้ต้องเป็นพิมพ์นี้แบบนี้แบบนี้คือถ้าท่านถนัดอาชีพไหน นะมีความรู้ในด้านไหน มีคนเชื่อถือมีคนเคารพก็ชี้นำคนได้ครับเพื่อนๆนะครับต่อไปเซียนก็จะหากินกันลำบากเพราะว่า เทคโนโลยีเนี่ยมันไวมากปัจจุบันนี้ ผมคิดว่าในอนาคตข้างหน้า ไม่เกินสัก 4-5 ปี เทคโนโลยีที่จะอยู่ในกล้องมือถือของเราเนี่ย สามารถที่จะสแกนพระเครื่องสแกนโลหะ แยกเป็นเปอร์เซ็นต์ธาตุแต่ละอย่างได้ นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตาม ถ้าคิดว่าไร้สาระก็ขอให้ข้ามไปขอบคุณครับ